เดี๋ยวเราติดตามฟังเรื่องต่อไปครับ จากสายของคุณบิ๊ก แล้วก็จะมาปิดท้ายกันที่เรื่องของคุณคิง คุณบิ๊กมาพร้อมกับเรื่องเล่าจากป่าครับใครที่ชื่นชอบฟังเรื่องเกี่ยวกับป่า เรื่องนี้คุณบิ๊กบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่พบเจอกับตัวเองครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาในป่าแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ชื่อเรื่องว่าบนบานศาลกล่าว มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไปครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
ครับผม
นะฮะคุณบิ๊กได้ยินเสียงผมชัดเจนนะ
สวัสดีครับ ไม่ค่อยได้ยินนะครับเบา
ไม่ค่อยได้ยิน ดีขึ้นไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ดีขึ้นไหมครับ
พอ รู้เรื่องครับ
ปกตินี่คุณบิ๊กนี่ติดตามฟัง The Ghost Radio ผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
อ๋อก็ไลฟ์สดครับ
ทางไลฟ์สดนะแล้วตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
ฟัง จากที่เพชรบูรณ์นะครับ
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เลย นะฮะเพชรบูรณ์ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคุณบิ๊ก
ครับผม โอ้ ร้อนมากเลยครับ
ร้องโอ้เลยอะ <laughs> อากาศร้อนจริงๆเนาะ
ครับผม
ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยครับทำใจเลยครับร้อนแน่นอน นะครับโอ้มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับฟังชื่อเรื่องแล้วน่าสนใจครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่า นะฮะ
ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยผ่านมาประมาณสัก 7-8 ปี
ใช่ครับ 7-8 ปีประมาณ
นะครับเรื่องของการบนบานศาลกล่าว
ครับผม
เป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณบิ๊กลุยเลยฮะ
ขอเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ก็ย้อนไปสัก7 ปีที่แล้ว8 ปีที่แล้วนี่คือว่า วันนั้นก็เป็นวันสอบ ปิดเทอมใหญ่ครับ
ครับ
สอบวันสุดท้ายก็มานั่งคุยกันว่า ไปหาล่าสัตว์ในป่ากันไหมกับเพื่อนกัน4 คนกับพี่2 คน
ครับ
เฮ้ยเพื่อนคนนั้นกับพี่2 คนรวมเป็น4 คนครับรวมตัวผมด้วย
อืม ครับ
ก็ ตกลงกันนะขึ้นไป ก็ได้เตรียมของจัดของ ทีนี้ก็ เอาข้าว ก็นัดกันว่าเอาข้าวไปคนละ20 กิโลครับข้าวเหนียวนะครับข้าวสาร
อืม ครับ ครับ
กรอกใส่ขวดไปก็เตรียมของก็ขึ้นไปก็ เดินเข้าวันนั้นก็ออก เดี๋ยวข้าวที่คนละ20 กิโลนี่คือว่า จะอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับขอบอกตรงนี้ครับ
อืม นี่คือกะจะไปอยู่ยาวๆเลย
ก็คือล่าสัตว์ก็ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณครึ่งเดือนครับประมาณนี้ครับ
โอ้โหเขาไปอยู่ในป่าครึ่งเดือนเลยเหรอฮะ
ครับผม
เออครับ
ก็คือว่าจะไปกันประมาณนี้ครับถ้าขึ้นป่า
อืมอืม
ก็แล้วก็ออก จากบ้านกันประมาณ2 โมงเช้าก็ไปถึง เดินไปถึงพักที่จะ ได้ตำแหน่ง ออกพร้อมส่องก็ประมาณ4 โมงกับ5 โมงเย็นนะครับเดินไป
ครับ ครับ
พอถึงที่หมายก็ได้จัดเตรียมที่พักที่นอนก็ทำทับทำเพิงไว้
อืม
พอหัวค่ำประมาณสัก 6 โมงใกล้ทุ่มว่า แบ่งกันออกไปคนละฝั่งคนละทิศ
อืม อืม
ตอนวันแรกก็ไปส่องก็ จะขึ้นไปส่องก็ขึ้นบนต้นไม้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่องก็ไม่ลงมาก็เช้าก็ถึงจะลงมานะครับ
อืมอืม
เพราะวันแรกก็ยังไม่ได้อะไรก็กลับมาเพราะกลางวันนี้จะไม่ทำอะไรกันคือว่านอนนะครับจะออกหากินแต่กลางคืน
ครับ อืมอืม
ก็วันที่สองไปก็มีผมก็ได้หมูป่าตัวนึง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว ใช้น้ำแทนของอีกสามคนคือพี่เอพี่บีพี่ซีแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็พี่เอก็ได้หมูตัวนึง
อืม
วันที่สองก็ได้มาละสองตัว
ครับ
เสร็จปั๊บก็มาทำ แล้วก็ชำแหละเนื้อก็มาทำขึ้นหิ้งย่างแล้วเป็นเนื้อแห้งนะครับ
อืม อืม
ย่างเสร็จไว้ก็ไม่มีอะไร สามวันที่ สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายกันไปส่องแล้วก็มีพี่ บีนี่แหละครับ แกไปเห็นสัตว์ใหญ่คือว่าวัวป่าครับก็เรียกว่าเยียงนะเป็นเลียงผาครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็พี่บีนี่ก็ วันนี้กระหมังนะแกก็ จะเอาให้ได้เอาให้ได้แล้วก็มีพี่เอพูดขึ้นมา เอก็ บนบานน้อย
ครับ
บอกเจ้าปู่เจ้าย่าเขาหน่อย
อืม
เผื่ออยากมันจะได้
คือบนบานเจ้าปู่เจ้าย่าเพื่อที่จะได้
ก็
วัวตัวเนี้ย
สัตว์ใหญ่เลยครับผม
อืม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 
อ้าวแกก็บนบานไว้
ครับ
แล้วก็ค่ำแล้วก็กินข้าวกินน้ำก็แยกย้ายไปกันเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็อยู่ประมาณสักช่วงนะครับตีสี่ตีห้าก็ได้ยินเสียงปืนสองนัดนะครับ
อืม
ฝั่งทางที่ดี
ครับ
เอาละ รู้แล้วว่าของใครฝั่งใคร
อืม
พอ ใกล้สลัวสลัวสัก6 โมงก็เริ่มสว่างขึ้น
ครับ
หน่อยนึง ก็ลงกันก็มุ่งหน้าถ้าได้ยินปืนอยู่ทางไหนก็คือว่าทั้งอีกสามคนอ่ะจะเดินไปหาคนที่ได้ยินเสียงยิงเลยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าจะอยู่ถ้าห่างกันก็อยู่ประมาณคนละ3 กิโล4 กิโล
อืม
เพราะว่ายิงในป่ามันก็จะได้ยินเสียงหมดเลยว่า
ครับ
อยู่ทางไหนทางไหนเราก็จะรู้หมดเลยครับ
อืม อืมอืม
เราจะเดินไปก็เห็น ได้จริงๆก็คือ เลี้ยงผาวัวป่าเนี่ยแหละครับ
อืม
อ่ะก็ดีใจแล้วก็ทีนี้ก็ หาที่ชำแหละ ก็เอาเฉพาะเนื้อนะครับเอาแต่เนื้อไม่เอาอะไรหนังก็ทิ้งทั้งหมด
อืม
คือเอาแต่เนื้อสดๆก็มาย่างขึ้นหิ้งเป็นเนื้อแห้งไว้
ครับ
แล้วทีนี้ก็วันห้าวันที่หก แล้วก็มันก็ได้บางกระรอกกระแตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เต็มละทีนี้ก็อ้าว ไม่ไหวละถ้าแบ่งจะแบกกลับบ้านนะจะเดินหนัก
อืม
เดี๋ยวจะได้ทิ้งกลางทางก็เลยสรุปกันว่าอ่ะกลับบ้าน
อืม
ก่อนกลับบ้านวันนั้น วันที่6ที่7ละ ที่7ก็กลับบ้านกิน ทำกับข้าวประมาณสัก5 โมง 6 โมงเนี่ยครับ5 โมงเย็นนี่แหละครับ
ครับ ครับ
หุงข้าวหุงก็ต้องเป็นหุงข้าวเหนียวนะครับ
อืม
คือ อุปกรณ์หุงข้าวนี่คือจะเอาขึ้นไป ซ่อนไว้ในบนป่าแล้วก็จะมีซึ้งแล้วก็มีหวดนึ่งข้าวเหนียว
ครับ
หุงข้าวข้าวใกล้สุกก็จะเอาไปกับข้าว กับข้าวขึ้นมาข้าวเป็นสีแดงครับ
ข้าวเป็นกลายเป็นสีแดง
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อแดงขนาดไหนครับที่บอกว่าเป็นสีแดง
แดง เป็นเหมือนน้ำแดงเป็นสีเลือดเลยครับ
เหรออ๋อ
ออกแดงกั่งเลยครับตรง
อ๋ออ๋อ
ขึ้นแดงมาเลยใจไม่ดีละ
ครับ
ได้สักแป๊บไม่ถึง 2 นาที
อืม อืม
กิ่งไม้หัก ทับ ซึ่งข้าวกำลังนึ่งและทับที่หลับที่นอนพัง
อืม
หลบกันก็ เจ็บเล็กน้อย
ครับ
ก็กิ่งไม้ใหญ่มันก็ใหญ่ ก็เห็นแล้วก็เข้าตัวพี่แจ็คแหละครับกิ่งนั้น
อืมอืมอืม
โดยไม่มีลมไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างหักลงมาเองครับ
อยู่ๆมันหักลงมาจากต้นคือลงไปที่ หุงข้าวเลย
ที่ครับผมแล้วก็ที่พักก็อยู่ข้างๆใกล้กันเลยครับ
อ๋อ พังหมด
พังหมดแล้วก็ทับปืนหักไป3
อืม
กระบอก
โอ้ครับ
ก็เตรียมปืนไปคนละกระบอกก็เหลือกระบอกนึง
อืม
ปืนก็พังหมดทุกอย่าง ใจไม่ดีกันละ ข้าวนี่เดี๋ยวบอกข้าวแดงถ้าเกิดข้าวแดงแล้วก็อะไรนี่คือว่าห้ามกินนะครับ
ครับ
เพราะมันผิดผีแล้วก็ผิดป่าไปละ
อืมอืม
แล้วก็ต้องไปทำเป็นกระทงก็โยนให้ผีกิน
อืมเดี๋ยว
ประมาณนี้ครับ
ผมขออนุญาตถามตรงนี้เนี่ยได้ไหมครับว่า ข้าวมันแดงได้ยังไง
มัน พวกนี้มันก็พิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าผิดป่า
อ๋อ อ๋อ
ทีไรถ้าผิดป่าแรงๆถ้าเจ้าปู่ไม่พอใจก็
อืม อืม
จะเป็นประมาณนี้กันหลายเคส
เหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็นลางไม่ดีละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอืมอืมอืม
คือมันก็ในระดับนึง
ครับ
ยังไม่เอาถึงเท่าไหร่
อืม
จะแค่โกรธ
ครับ
นี่คือแค่โกรธนะครับ
อืม
ถ้าข้าวแดงก็ประมาณนี้
ครับ
ตอนเย็นก็ตอนเช้าก็เก็บของกลับบ้าน จะเตรียมลงกลับบ้านก็แบ่งเนื้อแบ่งอะไรใส่คนละเป้ก็ ให้มันหนักเท่าๆกันหน่อย
อืมอืม
ก็จะกลับบ้านเดินวันนั้นก็เดินทั้งวันหาทางออกไม่เจอครับ
ครับ
สรุปหลงป่า
เราเป็นคนชินป่ายังหลงป่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็มีมันก็มีข้าวสารเหลืออยู่ประมาณ3 วันนี่นะครับ
ครับครับ
ก็หุงข้าวกินกับข้าวก็หมด แต่มันก็เจอเดินไปเจอลำธารแต่ก็หาทางออกไม่เจอ
อืม
ข้าวก็หมด แล้วก็ ที่เหลือก็กินจนเนื้อที่ยิงได้หาอะไรมาได้หมดทุกอย่างเลยครับ
ครับ
หลงป่าอยู่7 วัน 8 วัน
โอ้โห
จนไม่มีอะไรจะกินแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
หมดทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มีเหลือนกตัวน้อยๆจะมีพี่เอนี่แหละครับ
อืม
แกไปเดินไปตัดไม้จะทำยิ่งทำอะไรฟันไปเลยแกก็ฟันไปโดนไอ้ ต้นอะไรต้นเครืออะไรสักอย่างเห็นทางเดินไปกลับบ้านเลยครับสว่างจ้าเลย
เออ อืมอืม
ก็ดีใจกันก็
ครับ ครับ
ไม่กินไม่อะไรกันก็
อืม
ที่เดินมาหลงป่าก็ไม่ไกลนะครับห่างจากหมู่บ้านก็เดินกันประมาณ3 ชั่วโมงถึงบ้านเลยครับ
อืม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 
มันก็เป็นเรื่องประมาณนั้นมันก็แปลกๆหน่อยครับ
ครับ เออเดี๋ยวนะหมายถึงว่า ท่าน มาส่งสัญญาณนะฮะบอกว่าเราไปผิดผี เราไปทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ต้องถามก่อนว่าเราไป
คือแกไปบนเอา
อ่า
วัวแหละครับแล้วไม่ได้ไปแก้
อ่า ไม่ได้ไปแก้บน
ครับ
อ๋ออ๋อ
ถ้า ใครได้สัตว์ใหญ่อย่างบนไว้ต้องแก้เลยครับ
ครับ ต้องแก้เดี๋ยวนั้นเลยป่ะ
ครับผม
เหรอฮะ
ใช่ครับ
เออถ้าไม่แก้เนี่ยก็เหมือนท่านโกรธ
ครับ
นะฮะทำให้ข้าวเป็นสีแดงนี่คือสัญญาณไม่ดี หลังจากนั้นคนที่เชี่ยวชาญป่าอย่างตัวของคุณบิ๊กแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆพี่ๆเขาเนี่ยยังหลงป่าอยู่ตั้ง7
ครับผม ครับ
วันเลยอะฮะ
ครับ
เดินเท่าไหร่ก็หาทางออกไม่เจอนะ
ไม่เจอครับ
เหรอ
วนอยู่นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวนะ
คิดว่าใช่ก็ไม่ใช่เดินวนอยู่นั่นแหละครับ
ผมถามหน่อยว่าตัวของคุณบิ๊กและกลุ่มพี่ๆเขาเนี่ยนะครับเดินป่าเข้าป่าเนี่ย กี่ปีแล้วฮะ
ก็ตั้งแต่ อายุ เด็กครับตั้งแต่ป.5 ป.6 ก็ติดตามขึ้นไปเรื่อยๆสะสมประสบการณ์
แน่นอนว่าก็ต้องรู้ทางเป็นอย่างดีถูกป่ะ
รู้ครับ
โอ้แล้วตอนนั้นตอนที่หลงป่าวันที่1 2 3 4 5 6 7ตอนนั้นใจคิดอะไรอยู่ ทำยังไง
วันที่5ที่6ที่7นี่คือ
อ๋อ
ยังไม่เกิดครับมาเกิดวันที่ 7เรื่องเกิดวันที่7
อ๋อ อ๋อ
8
ครับ ไม่หลังจากที่เราบอกว่าเราหลงป่า
ก็เริ่มจาก ข่าว ที่ได้วัวครับ
ไม่หลังจากที่เราหลงป่าสิเราหลงป่าอยู่ 7 วันไม่ใช่หรอ
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยคือเราคิดอะไรอยู่
ก็ แค่ได้บนคือว่า
อ๋อ
อ้าว เมื่อไหร่จะเปิดทางให้สักทีเนาะ
อ๋อ
เพราะเราก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไรครับ
อืมอืม
มันก็ใจต่างคนต่างรู้มันก็ไม่มีอะไรก็ นั่งกินเนื้อที่เราหาได้ก็อยู่แค่นั้นแหละครับ
อืม อ๋อ
เช้ากลางวันเย็น
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือโดนลงโทษแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องทำใจอย่างเดียว
ครับ
คือทำใจในที่นี้คือรอเมื่อไหร่ ปู่ย่าจะเปิดทางให้ออกไป
ครับ มันจะมีจังหวะ
อ๋อ
เลยครับถ้าจะได้เห็นอะไรสักอย่างมันจะมีบ่งบอกนิดๆหน่อยๆเอง
อ๋อ เหรอ
ก็จะมีทางออกให้เลยครับ
โอ้โอ้โห เฮ้ยผมชอบฟังเรื่องในป่ามากเลยคือผมว่ามันเป็น อะไรที่มันลี้ลับมากผมถามหน่อยสินะฮะในป่าที่ตัวของคุณบิ๊กกับกลุ่มพี่ๆเข้าไปเนี่ยนะครับ การเข้าป่าผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับต้องมีคาถา
ครับผม
อะไรติดตัวไปป่ะ
อ๋อใช่ครับ มันก็มีบ้างครับพี่
คาถาในที่นี้เนี่ยเราใช้คาถาเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
เหรอ
คาถา สะกดก็ พวก สัมภเวสี
อ๋อ
ทั่วไปผีสางนางไม้
อ๋อ คาถาสะกดนี้คาถาสะกดนี้เราจะท่องตอนไหนท่องก่อนเข้าหรือว่าเข้าไปแล้วแล้วค่อยท่อง
ประมาณนี้ครับ เราจะท่องแค่ถ้าเป็นหมู่บ้านผมเราจะท่องแค่ทับ
อืม
แล้วก็ขึ้นต้นไม้ครับ
อื
ขึ้นตรง
ม
ที่ซุ่มยิงขึ้นต้นไม้เป้ารอยิงสัตว์ครับ
ครับขึ้นห้าง
ครับผมห้าง
ใช่ไหมอ๋อขึ้นไปห้างปุ๊บเราก็ท่องคาถานี้เพื่อเป็นการสะกด
ครับผม ท่องก่อนขึ้นครับ
อ๋อก่อนขึ้นอ๋อ
ครับ
คือเป็นความรู้เป็นความรู้ชอบอ่ะ เออ นะครับแล้วก็มีคาถาเปิดป่าที่ผมเคยได้ยินมา
เปิดป่าส่วนมากถ้าเปิดป่ามันก็
อืม
ส่วนทางหมู่บ้านผมก็ไม่มีอะไรครับจะคำหมาก
อืม
พันแล้วก็ ของหวานของคาวกันนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ครับไม่มีก็เอาอะไรแทนก็ได้
อืม อืม อืมโอ้แล้วเข้าป่าไปครับเคยเจอไหมอย่างที่เขาบอกว่าเป็น เสือสมิง หรือ
ส่วนมากพวกนี้มันเป็นของลุงครับ
เป็นคนอืม อืม
ลุงผมเจอ ตัวผมไม่เคยเจอครับ
เหรอฮะ เหรอฮะ เออ
ก็พวกอะไรที่ รบกวนเราก็รู้อยู่แต่เราไม่สนใจก็คืออยู่ใครอยู่มัน
อืมอืม
ถ้า ใจไม่นิ่งก็ ไหลประสาท
ครับ
ไปเลยครับก็มีคนเป็นอยู่
โอ้ ครับแต่ที่ผมเคยได้ยินมานะเขาบอกว่าในขณะที่ยิงสัตว์ได้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ลงไปเลยนะเขาจะรอให้สว่างก่อนแล้วค่อยลงไปดูทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับไม่ลงครับ
ลงไม่ได้อันตราย
ไม่ลงครับ ต้องลงเช้าครับ
ต้องเช้าเท่านั้น
ครับผม
และทีนี้ในความเชื่อของคุณบิ๊กอย่างที่คุณบิ๊กได้รู้มาเพราะอะไรทำไมถึงลงไปไม่ได้ณตอนนั้น
หลายอย่างครับที่มันบางครั้งมันก็อธิบายโดยคำพูด
อืม อืม
จะไม่ได้นะครับ
อืมอืมเหมือนเป็นกฎ
มันอยู่ในป่ามันจะ
อืม
รู้สึกได้เองเลยครับว่าไม่สมควรที่จะลงไปตอนนี้
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือ
ประสบการณ์อืมอืม
การสัตว์ใหญ่ อันตรายหลายอย่าง
ครับ
ถ้าลงแล้วก็เผื่อ มีอะไรทำร้ายก็ขึ้นไม่ทันถ้าเรายังอยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
เราได้สามารถเห็นทุกอย่างได้ไงครับ
ครับ
สามารถป้องกันตัวเราก่อนได้เลย
โอ้โอ้โหเนี่ยยิ่งฟังยิ่งแบบสนุกอะเรื่องในป่าแล้วตัวของคุณบิ๊กเหมือนเป็น
มัน มีเยอะๆอยู่แต่
โอ้
บางครั้งมันก็เจ็บๆเล็กๆก็ลืมบ้างครับพี่
ครับคุณบิ๊กนี่เรียกว่าเป็นพรานได้ไหมฮะ
มันก็ไม่ถึงระดับผ่านครับ
อ๋อคือถ้าเป็นพรานเลยนี่คือต้องมีระดับมีอะไรที่มากกว่าการแค่เข้าไปล่าสัตว์ธรรมดาถูกไหม
คือเป็นพรานมันก็
อืม
เหมือนมือขวาแล้วกันครับ
อืม
ถ้าพรานจริงๆเขาจะทำทุกอย่างแต่ผมจะ ทำพวกชำแหละทำอะไรไม่ชำนาญครับ
อืม
ผมจะเป็นคนถนัดล่าครับ
ครับครับ โอ้โหฟังแล้วสนุกอ่ะนะครับแล้ว
ถ้าใครได้เขาจะใช่เขาจะพรานเนี่ยคนคือว่าพาคำว่าพรานของบ้านผมอะใครยิงได้
โอ้
เขาจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกของดีในสัตว์นั้น
อ่า
พวกเหมือนเคี่ยวตันเนี่ยหมูป่าเคี่ยวตันพวกเขาพวกอะไรอะครับ
อืม อืมอืม
นั่นคือสิทธิ์ของคนที่ได้
ครับครับ
คือยิงได้ แต่พวกเนื้อพวกอะไรคือแบ่งกันทุกอย่างแบ่งเท่ากัน
ครับ โอ้ ฮะฮะ แล้วเดือนเดือนหนึ่งครับตัวของคุณบิ๊กเข้าป่ากี่ครั้งครับเนี่ย
อ๋อมันจะนับไม่ถ้วนแล้วครับ
เหรอฮะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เคยเข้านะครับ
อืมอืม
ก็ติดทำงานทำอะไรก็ เริ่มบางๆไป
ครับเออเข้าไปทีก็ไปอยู่ทีแบบครึ่งเดือนเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเออ
ถ้าได้เยอะๆหน่อยก็ไม่ถึงประมาณอาทิตย์นึงก็ลงบางครั้งก็ครึ่งเดือนเต็มๆไปครึ่งเดือนบางครั้งก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
อืม ครับ อ๋อก็มีเหมือนกันที่ไม่ได้สัตว์เลย
ครับ ครับผม
โอ้
จะได้พวกผักพวกอะไรหัวตาวอะไรลงมา
คือทั้งหมดเนี่ยเข้าไปล่าสัตว์ส่วนหนึ่งเอามากินถูกไหมแล้วก็ส่วนหนึ่งที่อันไหนที่พอจะขายได้ก็เอามาขาย
เล็ก เล็ก กินอย่างเดียวครับ
อ๋อกินอย่างเดียวไม่ได้เอามาขาย
ลงมาบ้านก็หมดแล้วครับพี่น้องครับคุณแจ็คเยอะมาก
โอ้ เหรอฮะโอ
แจกจ่ายกันก็หมดแล้วครับ
้ โอ้โอ
ส่วนมากไม่ได้ขายครับ
้ โอ
จะเป็นแจกมากกว่า
้ โอ้เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะนะครับแต่ทุกวันนี้ผมว่าด้วยการเวลาที่มันเปลี่ยนไปอะเนาะนะครับมันมีงานมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบเราต้องทำ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนสมัยก่อน นะสมัยก่อนเราแบบโอ้เข้าไปอยู่ได้เอาล่าสัตว์ออกมาแค่พอกินแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการล่าสัตว์เนื้อสัตว์มันไม่ใช่แค่พอกินไงมันต้องทำงานมันต้องมีเงินด้วยถูกป่ะ
ใช่ ครับ ครับ ใช่แต่ก่อนมันก็
โอ้
พวกอะไรมันก็ไม่แพง
ครับ
ลูกปืนมันก็หาลูกละ20-30 บาทมันก็ไม่แพงอะไร
อืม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  ครับอู้แต่ผมแบบ
ของแล้วก็เตรียมก็เก็บตามข้างบ้านเก็บข้าวสารอาหารแห้งก็เตรียมไป
อืม
แล้วก็เขาคนที่เขาจะฝากซื้อของมาฝากเราด้วย
ครับ
จะมีคนฝากของเราได้ฝากมาเราก็ไปแบ่งให้เขาประมาณนี้ครับที่
เออโห
ซึ่งถ้อยอาศัยกันครับ
เออเออสนุกจังเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะคุณบิ๊กนะถ้ามีเรื่องราวอะไรที่คุณบิ๊กเข้าป่าแล้วหรือว่าเป็นเรื่องของคนเฒ่าคนแก่ก็ได้ที่เขาเข้าป่าแล้วเนี่ยเขาไปเจออะไรที่มันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติอ่ะมาเล่าให้ฟังบ้างดิอยากฟังอ่ะ
มีเยอะมากเลยพี่
เออเออเออรุ่นลุงอะไรอย่างเงี้ยนะวันหลังนะคุณบิ๊กถ้าว่างเดี๋ยวให้พี่บัตรติดต่อไปอยากฟังเรื่องของคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเข้าป่าแล้วไปเจออะไรแปลกๆนี่ผมว่าสนุกนะเรื่องพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เออเดี๋ยว
แล้ว ยิงกันตายก็ทีครับ
เอออะไรพวกเนี้ย
ของบางตา
ฮะนะอย่าลืมนะ ลองไปคิดดูว่ามีเรื่องของใครที่น่าสนใจบ้างเอามาเล่าถ่ายทอดสู่กันฟัง
ครับผม มีเยอะเลยครับ
นะ
ขอ ก็ขอโทษนะพูดติดๆขัดๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่า เป็นภาษาชาวบ้านดีอ่ะ ผมชอบไม่เป็นไรสำเนียงนี้ไม่เป็นไรเลยติดๆขัดไม่เป็นไร นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆนะคุณบิ๊กที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวนะครับในการเข้าป่าล่าสัตว์แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆนะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้คุยกันนะคุณบิ๊กนะ
ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณบิ๊ก
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ